ขนาดนี้เวลา 1:30 ห้องกำลังเก็บของกำลังสิแล้วครับ ใกล้แล้วแล้ว เหลือบ่หลายเหลือบ่หลาย เรียงเอางามเด้อหมองนั่งอย่าของ เรียบร้อยครับใส่เวลาเก็บโอ้โดนเกือบเรียกเกือบ3 ชั่วโมงผมได้เนี่ยเสียเดียว
การทรมานการรอคอย
แล้วนะครับแล้วซ้ำแล้วละ บ่ห้ามกลางทางที่ไม่ได้จอดปกเนาะ
เบิ่งพยากรณ์นะ
พยากรณ์บ่ หนักบ่
หนักครับ
บ่ว่างก่อนก็ได้มันหนัก
นะแจ้งพยากรณ์ ดูสูงกับตัวไปแล้วแต่ว่าหนัก เบิ่งดาวสิ
เดี๋ยวที่เบิ่งพยากรณ์อากาศให้ ร่างสมร่างสม
ร่างสมก็สูง
พอเสือร่างสมมันสิใส่หมองนั้นได้น่ะ ร่างสมมันสิตั้งเลยหลอดไฟแล้วมันเต็งเอาหลอดไฟออกก่อน
ขวดโซดาลงของต้องได้บ้าง
เพชรไปย่อร่างสมใส่ อันนั้นเนี่ย
เอาลงช่องได้บ้าง โซดาให้มันเสียเนี่ย มัดปากด้วย นี่นี่มันลงอยู่ไหม
ไปถอย
ไหม
ช่องนั้นสิใส่พัดลมหน่อย ตัวนี้เอาคืนนั้นพอเสร็จเอา ข้างเล็กจักหน่อย โอ้ยเฮ็ดคือยังผู้เฒ่าเถอะนี่คือยังวัยรุ่นอยู่
รุ่นไหนรุ่นรอบของ พอไป20 ปี
จะไปนั่งล่างด้วยแหละไฟด้วยข้างล่าง
นั่งไป
พัดลมมาใส่แกนี่เล็กซ่านี่นี่นี่ซ่อมนี่ กับกล้องบล็อกหน่อยพอดี โอเคครับอ่ะมือนี้ก็ ฝากไว้สักนิดนะครับเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณทีมงานทุกคนครับ ไปต่อกันครับ งานมืออื่น ลุยต่อ สำหรับที่นี่สวัสดีครับ